สวัสดีค่ะพบกับช่อง naya_lilly วันนี้นะคะกลับมาแล้วกับการ reaction เพลงใหม่ของ 4EVE นะคะ ซึ่งมีเพลงว่า Girl Like Me แบบผู้หญิงฉันอะไรเงี้ย จะบอกว่า 4EVE เนี่ยเป็นวงที่แบบค่อนข้างที่จะ come บ่อยที่สุดใน T-pop เลย ซึ่งคนที่เป็น 4i นี่รู้สึกก็ว่าน่าจะฟินมาก comeback รัวๆ คือแบบเอาใจแฟน cover เพลงมาเร็วเวอร์ทุกอย่างคือทุกอย่างทุกคนน่าจะเข้าใจว่ามันทำยากมากทั้ง choreograph การเต้น MV เตรียมตัวแบบต่างๆ คือมันต้องใช้เวลา ซึ่ง 4EVE เนี่ยทีมงานคือเก่งมากทำได้ดีมากๆ คือทำได้ไวอะ เก่งไปปะทีมงานค่ายนี้ ก็ทุกคน ซึ่งจะบอกว่าที่เห็นในโปสเตอร์เนี่ย เป็นรูปของอาร์ตซึ่งเป็นสาวสไตล์ผมสั้นคือสวยมาก คือน้องอาร์ตสวยมาก สวยมันไปปะคือปกติผมยาวคือสวยเป็นเจ้าหญิงอยู่แล้วไง คือแบบผมสั้นยิ่งมีความแบบแซ่บแล้วความโตเป็นสาว คือแบบ น้องอาร์ตน้องอาร์ตโตมากอะไรเงี้ยทุกคน ก็คือเพื่อไม่เป็นการรอช้า เราก็ไปเริ่ม MV กันเลยทุกคน มา นี่ คนแรกก็แซ่บแล้วตาออม ไม่ใช่เลยนะ เนี่ย คือตัวต้นเรื่องใน IG อะ เลื่อนไปปะ ขอเปิดซับดีกว่า ไม่มีซับ ไฟเลิศมาก เนี่ย มาสเตอร์ คุณแม่สวยมาก นี่คุณแม่และคุณลูกนี่ ถ้าเล่นเลิศไปปะ อะไรวะเนี่ย นี่ สวยมาก มีความนายอนะ แบบ ยังไม่ได้ดู choreograph ใคร ท่าเต้นใหม่ๆเวอร์ นี้มีความตุกตุกมีความตุกตุกแทรกนำ มาเธอร์ มาเธอร์สวยมาก นี่บาร์บี้ Barbie girl แซ่บสุดใน3โลกแล้วคนเนี้ยตั้งแต่วันเกิดเขาอะ โคตรจะเลิศอะ ฝ้ายลุคนี้สวยมาก รูปผมสวยมาก เชี่ย สวยมาก เพื่อนหญิงพลังหญิงเวอร์ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีความแปลกใหม่สไตล์ 4EVE อยู่แล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งอยู่แล้ว 4EVE ก็ทำมันมาตลอดตั้งแต่คำหลังๆ ซึ่งเรารู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเพลงมันถูกจริตของกลุ่มหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบไม่ถูกจริต get ปะ ซึ่งเราอะเป็นคนที่ฟังเพลงได้หลายแนว ซึ่งฟังได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงใหม่ๆ เราก็พร้อมที่จะรับฟังแนวเพลงใหม่ๆตลอดนะคะทุกคน คือ 4EVE ก็ทำมาได้ดีตลอด คือมาตรฐานของเขาก็ยังจะเป็นมาตรฐานของเขา นี่ก็ชอบ ทุกอย่างเป็น 4EVE เราชอบอะทุกคน คือมันดี คือแต่เราก็ไม่สามารถไปแบบ judge ความคิดคนอื่นได้อะเข้าใจปะแต่ว่ามันดีสำหรับเราไง <laughs> ไม่รู้คนอื่นคิดไง แต่ว่าสำหรับเรามันโอเคมากๆเลยสำหรับ MV ตัวนี้เราก็ชอบ เป็นสิ่งที่แบบพูดเสมอมา คือทุกคนโตขึ้นมากๆ แล้วสวยขึ้นมากๆ พัฒนาการก็ดีขึ้นมากๆ ทั้ง visual ต่างๆ คือมันเลิศอยู่แล้ว แล้วอย่างที่บอกว่าสไตล์ฝ้ายที่รวบผมขึ้นคือสวยมาก อันนั้นคือให้เลย รวมเป็น MV ที่แปลกใหม่ก็ตามที่เราบอกไปนั่นแหละ เห็นในฉากที่มันมีการเต้นกลางถนนด้วย แต่เราไม่รู้ว่าแถวไหน เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่นั่นนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันถ่ายตอนเช้า ถ่ายในตลาดอะไรด้วย ก็แบบ เอ้ย 4EVE ไปถ่ายไงวะ คือแบบเขาเงียบมาก ทุกคนไม่รู้ แฟนคลับไม่รู้ อึ้งมาก อะไรเอ่ย ไป support 4EVE แล้วก็ไป stream เพลง Girl Like Me นะคะทุกคน เพลงดี MV ดี Visual ดี ทุกคนสวยมาก โตขึ้นและเก่งมากๆทุกคน อย่าลืมไปฟังเพลงกันนะทุกคน อย่าลืมไป stream กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง naya_lilly กันนะคะทุกคน ติดตามช่องนี้เยอะๆๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย